วันนี้เนี่ยน้องก้อยมาตามสัญญาแล้วนะคะ มาดูวิธีการปลูกข่าแดงเกษตรใหญ่กันค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านที่สั่งพันธุ์ไปเนี่ยน่าจะได้รับกันครบเกือบหมดแล้วนะคะ เราจะใช้ดินปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบดำอย่างละ1ส่วน ผสมกันพูนเป็นกองแบบนี้แล้วก็ลงปลูกข่าแดงเกษตรค่ะ หลังจากนั้นก็คลุมฟางรดน้ำแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ชุดหนึ่งเนี่ยจะได้ไปทั้งหมด3หลุมนะคะ พี่ๆก็จะเอาไปปลูกได้3หลุม ปลูกไปได้ประมาณ2เดือนเนี่ยเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้แล้วนะคะ คุณพ่อก็มาสาธิตวิธีการพูนโคนให้เขาด้วย วันนี้เนี่ยเราก็มีจัดส่งพันธุ์ข่าแดงเกษตรพันธุ์ใหญ่ด้วยนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนรอบนี้ก็คือหมดสวนแล้วจริงๆค่ะ3หลุมปลูกเนี่ยเริ่มต้นแค่100 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้หน่อใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ถ่ายคุณพ่อเป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าน้องก้อยเนี่ยกำลังเลี้ยงน้องเพียงดินอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปช่วยคุณพ่อเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้จัดส่งเยอะมากค่ะ ก็เลยให้พ่อทำคนเดียว รอบสุดท้ายแล้วจริง ๆ ค่ะ มีใครกดสั่งทันบ้างไหมสายพันธุ์นี้หน่ออวบใหญ่ดีมากๆเลยค่ะ รสชาติเขาเนี่ยอร่อยกว่าพันธุ์เล็กๆบ้านเราอีกนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะพี่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย